โอ้ยให้โชคให้หมานเลยถูกหวยเด้อรวยๆเฮง เขาเพิ่งมาเหรอเขาเพิ่งมาเหรอคะ
เขาเรียกว่า ตามตำนานงูเนี่ยเขาเรียกงู
FC เดี๋ยวรอลุ้นดูนะครับว่าเป็นงูอะไร
ไปเลยนี่ลงไปเลยนี่ลงไป
อยู่ตรงไหน
ต้องตัวกำลัง
อย่าไปเห่าพี่เขา
นี่ทุกคน นี่ ดู สองตัว นี่ กำลัง ผสมพันธุ์กันอยู่นะครับ
เดี๋ยว
นี่เลยนะฮะของหาดูยากนะ FC มาอยู่ในบ้านนะครับนะพวกนี้ก็จะเป็นกาบหมากหางนิลนะครับนะ อันนี้ดูปลายหางกันชัดๆงูพวกนี้ส่วนมากก็จะอยู่ในถ้ำนะครับ กำลังผสมพันธุ์กันอยู่นะฮะกาบหมากหางนิล เป็นอะไรที่หาดูยากนะครับ FC นะครับ
ยังไม่เลยเล็กเนี่ย เดี๋ยวมาก่อเล็กในล่างเนี่ย เล็กในล่างมันน้อยอยู่ เดี๋ยว ขออะไรจะไปคุมขอกัน
เดี๋ยวเราดูพฤติกรรมของเขาเรื่อยๆนะครับนะ
มันจะตกทำให้กู้ภัยตกใจเราจับงู
น้ากระบอกเนี่ย เอามันมาไปสุดเล็กเดี๋ยวเลยครับ
กาบหมากหางนิลนะครับเป็นงู อาศัยอยู่ในถ้ำนะฮะ ก็ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นภูเขานะครับ นะภูเขาล้อมรอบนะบริเวณด้านหลังบ้านเนี่ย
เสาเล็กนั่นแหละแป๊วเสาเล็ก
โอเคเดี๋ยวบังชา จะย้ายนะ โอเค FC เดี๋ยวพร้อมดูนะครับบังชาจะย้ายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้เขาแยกย้ายเนี่ยอาจจะจับไม่ทัน2ตัวนะครับ เพราะว่างูพวกนี้มีความว่องไวนะเดี๋ยวเราจะจับ ย้ายนะครับ
เก่งจังวันนี้ วันนี้เครื่องมือ
สองตัวเลย
เก่งเนาะ
นี่
เก่งมากเลย
ตัวผู้กับตัวเมียนะโอ้โห
ดูเลขเลยเนี่ยเดี๋ยวไปถามก่อน
กาบหมากหางนิลนะครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่เนาะ
นี่
หาดูยากไม่ได้ถ่ายไว้
ตัวนี้นี่ตัวผู้นะครับนี่หางตัวนี้
น้องทำไม
ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับนะส่วนตัวนี้เป็นตัวเมีย
เขาไปเรียนมาเหรอ
นะครับ
มีคาถาด้วยนะ เนาะ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่
หรือว่ามีที่คีบ ที่จับ
หาดูยากนะครับนะสำหรับกาบหมากหางนิลนะครับเพราะว่างูพวกนี้อาศัยอยู่ในถ้ำนะครับ
แล้วไปปล่อยที่ไหน
วันนี้ก็ออกมาอยู่ ในบ้านของคุณพี่เขาเลยนะครับก็ถือว่าโชคดีมากๆนะครับนะ
เก่งมากเลย
ก็บริเวณด้านหลังบ้านนี้ก็เป็นภูเขานะภูเขาล้อมรอบนะครับนะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่
เขาเรียกว่าภูเขาล้อมรอบ
128
ภูเขาสูงนะ
127
โอเค
เอาอะไรของมึงกันแน่
นะครับก็ ถือว่าโชคดีนะโชคดีของเจ้าของบ้านนะครับ
728 จับง่ายง่ายครับ จับทั้งสองเลยจับ
เขาบอกว่าหาดูยาก
ยิ่งกว่างูเกงกอง
ใช่ครับเป็นงู
เขาจับดูดิ
นี่ชัดๆไปเลยสองตัว
ดูดิเลื่อมเลยอ่ะ โอ้ยให้โชคให้หมานเลยถูกหวยเด้อรวยๆเฮงๆ
โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันไปนะครับแล้วก็ฝากกดติดตาม
ไปอยู่ที่ ดีๆเด้อ
ด้วยนะครับ FC ช่องของบังฉาบองหลามือเปล่านะซึ่งเป็นช่องใหม่ของบังฉาเองนะครับ
อย่ากวนลูกกวนหลานเด้อค้าขาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปครับ FC บังฉา ขอบคุณครับ
จบแล้วครับเนี่ย